ศาสตร์ควอนตัม มันคือจิตที่กำหนดจึงจะเกิดเป็นรูปร่างจิตกำหนดจึงจะเกิดเป็นเหตุการณ์ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวคำนี้เป็นความจริงแล้วในแง่ของวิทยาศาสตร์ควอนตัม มนุษยชาติเรานะครับมนุษยชาติเราโชคดีที่สุดที่ค้นพบเรื่องนี้ สมัยก่อนนะครับมองแต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่อะไรก็ไม่รู้แต่ปัจนี้ปัจจุบันนี้ วิทยาศาสตร์ตามต้อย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  สองพัน ปี สองพันหกร้อย ปีที่แล้วพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือความว่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคืออนัตตาปัจจุบันนี้ควอนตัมได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อ เราโฟกัสเมื่อเราคิดเมื่อเราโฟกัสเมื่อเราเห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่าง จะ เกิดเป็นลำดับเหตุการณ์ โยงใยเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราต้องการเสมอ และเมื่อเราคิดเมื่อเราปลดปล่อยแล้วข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือ เราต้องจริงจังในสิ่งนั้นโดยการเขียนมันลงไปในกระดาษ การเขียนลงไปในกระดาษเป็นการ confirm เป็นการ confirm นะเป็นการ confirm อีกชนิดหนึ่งซึ่งทรงคุณค่ามากเพราะมันสามารถเอามาอ่าน เอามาทบทวน พี่น้องรู้ไหมอะไรที่เราจ้องบ่อยๆอะไรที่เราอ่านบ่อยๆอะไรที่เราพูดบ่อยๆเราจะเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้น เอาเป้าหมายเอาสิ่งที่เราเขียนลงไปกระดาษให้อ่าน บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ตื่นนอนตอนเช้าอ่านตอนเที่ยงอ่านตอนบ่ายอ่านตอนเย็นอ่านก่อนนอนอ่าน เขาบอกว่า